สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาทำกะเพราเนื้อสับไข่ดาวนะคะ เลยตอนนี้เราก็จะมาเด็ดกะเพราของพวกเราก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปทำกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาเด็ดกะเพรากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือสะอาดมากออร์แกนิกมากนะคะ ต่อไปเราจะมาทำเนื้อสับกันเลยนะคะ นี่ค่ะตาดาเดี๋ยวมาทำกันเลยนะคะ ตอนแรกนะคะเราก็ต้องตำกระเทียมก่อน มันจะได้หอมหอมยิ่งขึ้นนะคะเราจะใส่แม็กกี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยเลยค่ะ ตัวตัวตัวนั่นของเรานะ นี่นะคะแล้วเราก็จะมาใส่พริกไทย จะได้ให้มันอร่อยขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ โอเคแล้วเรามาหมักหมูกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะมาใส่กระเทียมกันก่อนนะคะ ให้มันหอมๆ แล้วก็รอนะคะให้มัน ให้ไฟมันขึ้นก่อนนะคะ ทุกคน ให้มันทั่วๆนะคะ นะคะเราจะใส่เนื้อสับเข้าไป ดึม ว้าว ดูน่าน่ากินมากเลยค่ะ นี่นะคะเราจะมาใส่กะเพรานะคะ ก็ใส่ให้ไปหมดเลยนะ ตึ๊ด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  ใส่น้ำมันหอยเข้าไปนะคะทุกคน นี่ใส่นิดหน่อยนะคะ มันจะได้มีรสชาติค่ะ รสชาติจะได้หอมๆนะคะ นี่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดคนหน่อยนะ โอเค นี่นะคะก็คือกะเพราเนื้อสับของเราเลยนะคะ ก็คือเป็นกับข้าวของเราเลยค่ะ แล้วก็มันดูอร่อยมากหอมมากเลยค่ะนะคะ เราทำเสร็จแล้วนะคะ เราเพิ่มไข่ดาวเข้ามาด้วยนะคะ เพื่อมันดูแบบว้าวๆยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ด้วยอิ่มจุกๆเลยนะคะ บ๊ายบาย